หน้าผากว่าเออ เรากลับจะถึงเส้นชัยแล้วกลับจะถึงเส้นชัยแล้ว ส่วนไอ้พลทหารมันก็จับกลุ่มคุยกันว่าเจ้าเมืองของกูนี่มันบ้าหรือเปล่าวะเนี่ยวะเออ อยู่เมืองดีๆไม่ชอบอยากมานอนตากฝนตากฟ้าให้ทากมันกัดยุงลายมันกินเนี่ยโอ้ กูก็งงกูก็งงเต็มทีแล้วแหละวะฉะนั้นความคิดของพลทหารกับความคิดของเจ้าเมืองมันคนละอย่างกันนะ อ่ามันคนละอย่างกันนะมันไปคนละอย่างกันเลยนะเออ ฉะนั้นถึงบอกเอาไว้ว่ากายของเรานี้นะยังไงมันก็แก่ยังไงมันก็ตายแต่ถ้าเราใช้กายนี้เนี่ยไปในทางที่ชอบไปในทางที่อันควรเนี่ย มันก็จะได้ผลตอบรับมาทางที่ดี แต่ถ้าเราใช้กายอันนี้เนี่ยไปในทางที่ไม่ถูกในทางที่ไม่ควรนะชิบหายเลยนะเท่านี้เนี่ยกลับไปบ้านนะกลับไปบ้านปั๊บเมียนี้หายอีกเออ เมียนี้หายขึ้นมาอีก อ่ากูอุตส่าห์ไปเผยแพร่กูอุตส่าห์ไปขยายอาณาจักรและจะเอาเพชรนิลจินดาของเมืองนั่นเมืองนี่มาให้มึงอ่ะ เพียงแต่แค่ว่ากูหน้าไม่อาบแค่นั้นเองแค่ แค่ศัตรูตีกูเนี่ยตีกูหัวแตกตาก็เบี้ยวแขนก็หักแค่นั้นเองมึงกลับรับไม่ได้ไปหาผัวใหม่ขึ้นมาเลย มันมีอยู่หลายคนนะมันมีเราอย่าไปพึงกระทำของสามอย่างนี้เนี่ยหนึ่ง อย่าอิจฉาริษยาในสิ่งที่ฟ้าประทานให้กับชาวโลก ถ้าอิจฉาริษยาอะไรนะอาจารย์ก็อาจารย์เถอะอรหันต์ก็อรหันต์เถอะฤาษีก็ฤาษีเถอะ ไม่สามารถจะเอาศีลสมาธิปัญญาของตัวเขาเองเนี่ยเอามาค้ำบารมีได้เอามาค้ำความหายนะเนี่ยไม่สามารถที่จะเอามาค้ำได้เพราะมันหนักเกินไป กับอันที่สองอย่าไปตัดรอน ผล ผลบุญผลบารมีของบุคคลที่จะเกิดมาในภายหลังเนี่ยบางคนก็ปรารถนาเป็นพุทธเจ้าจะไปห้ามเขาทำไม เออไม่ต้องไปห้ามเขาหรอกเขาอยากจะเป็นพุทธเจ้าก็ปล่อยเขาไป เขาอยากจะเป็นเอกทัคคะก็ปล่อยเขาไปเขาอยากจะเป็นพระอะไร มหาจักรพรรดิก็ปล่อยเขาไปอืมปล่อยเขาไปเลย อ่าเพราะคำสอนขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้านี้เนี่ยท่านไม่ได้บัญญัติเอาไว้ว่าเออการเป็นมหาจักรพรรดินี่โง่นะมันเป็นการท่องเที่ยววัฏฏะสงสารยาวไกลจริงๆพระพุทธเจ้าไม่อนุญาตเปล่าเลยพระพุทธเจ้าท่านก็เขียนเอาไว้นะเขียนเอาไว้ตามรูปแบบของพระพุทธเจ้านั่นแหละอธิบายเอาไว้ก่อน ใครมีนิสัยยังไงก็เอาไปใครขี้เกียจขี้คร้านอยากจะเข้านิพพานก่อนก็ไปไม่มีใครว่า อันที่สองก็คือหมายความว่าอย่าไปตัดรอน อย่าตัดรอนวิอย่าอย่าตัดแข้งตัดขาอย่าตัดรอนผลเขาเรียกว่าบุคคลผู้จะมา ต่อยอดต่อยอดคือมาพัฒนาตัวนั้นเนี่ยเข้าไปสู่ ธรรมของพระพุทธเจ้าแบบสูงสูงยิ่งยิ่งขึ้นไปอย่าไปตัดรอนเขา ถ้าตัดรอนขึ้นมาฤาษีก็ฤาษีเถอะอรหันต์ก็อรหันต์เถอะไม่มีวิบากไม่มีบุญอันใดจะมารองรับได้ และมาข้อที่สาม คือมาข้อที่สามนี้ก็คือหนึ่งการมีศาสนาก็ดี คือการมีศาสนาเนี่ยการได้ การ การได้เห็นพระสงฆ์องค์เจ้าการได้มีอะไรก็ดีมันเป็น มันเป็นภาพที่หาดูได้ยาก มันเป็นภาพหาดูได้ยากนะแม้แต่สวรรค์ชั้นดุสิตก็ยังไม่มีเลยอ่าแม้แต่สวรรค์ชั้นดาวดึงส์ก็ยังไม่มีเลย เพราะการจะมาทำคุณงามความดีเนี่ยเขาไม่ได้ทำกันอยู่บนสวรรค์ชั้นดาวดึงส์นะเขาไม่ได้ทำกันอยู่บนสวรรค์ชั้นดุสิตนะ เขาจะทำกันอยู่ในแดนมนุษย์ อ่าเพราะแดนมนุษย์นี้เนี่ยเขาเรียกว่าสามโลกธาตุจะต้องมา จะต้องมาสร้างบุญบารมีเพราะมันจะต้องมาทดสอบบารมีเนี่ยเออ อยู่บนสวรรค์ดาวดึงส์มันไม่มีหมานะงัวควายก็ไม่มีนะเออ แต่พอแต่มาอยู่ในโลกมนุษย์ขึ้นมาเนี่ยอ้าวจะทำความดีเนี่ย อ่า ถ้าเกิดสมมุติว่ามีมีปากแร่งปากกาปากหมาปากแมวเนี่ยมานินทาเนี่ยคุณจะนินคุณ คุณจะทำใจได้ไหมอ่ะเออ พอถ้าเกิดมาในโลกมนุษย์จริงๆอ้าวปากหมาก็มีปากแมวก็มีนะอ้าวปากแร่งปากกาก็มีนะเขาก็คุยแขะไปอย่างนั้นแหละ ฉะนั้นในโลกเขาเรียกว่าโลกมนุษย์เนี่ยมันเป็นโลกที่จะต้องทำความอดทนให้มากที่สุดเลย อ่าจริงๆอยู่ เราเนี่ยเวลาเราทำบุญเราเอาเงินเรามาทำเนี่ยแต่ทำไมปากหมาปากแมวเนี่ยมันมาด่าเราได้ก็อย่างเขาก็บอกเอาไว้แล้วไงว่า คำว่ามนุษย์เนี่ยมันเป็นที่โคจรในการสั่งสมบุญทานบารมีมันเป็นการวัดตบะกันนะ เขาไม่ได้ไปวัดกันอยู่ที่ดาวดึงส์ซะที่ไหนดาวดึงส์เขาก็ไม่วัด เออดุสิตนี่เขาก็ไม่ได้วัดหรอกมันเป็นการเสวยมันเป็นการเสวยบุญกุศลที่ ถูกจัดสรรมาแล้วจากอำนาจของบุญกุศลในแดนมนุษย์เขาก็ไปเกิดในที่ตรงนั้น อืม ทีนี้อันที่สามเนี่ยความงดงามเนี่ยในท่ามกลางรอยยิ้มของปวงสัตว์ทั้งหลายเนี่ยถือว่าเป็น เป็นสิ่งที่ว่าควรจะอยู่คู่กับโลกใบนี้ให้ดีที่สุดเท่าที่จะดีได้เท่าที่จะนานได้เนี่ย จงรักษาจงทนุถนอมสิ่งเหล่านี้เถิดอย่าไปตัดรอน เอออย่าไปตัดรอนอย่าไปให้ร้าย อย่าไปชิงชัง เพราะชีวิตของสัตว์โลกทุกตัวตนที่เกิดมาในโลกใบนี้เนี่ย นะ ก็อย่างที่ว่าแหละมันไม่มีใครหรอกที่อยากจะอยู่ในที่ต่ำๆก็อยากจะอยู่ในที่สูงๆแต่พุทธศาสนานี้เนี่ยท่านเกิดมาในดินแดนของสุวรรณภูมิก็ดีนะ ตั้งแต่ไหนแต่ไรมาแล้วเนี่ย เจาะจงก็เพื่อต้องการอยากจะให้ชีวิตของสัตว์โลกนี้เนี่ย มีการพัฒนาและก็มีความสมหวังในสิ่งที่ตนเองเนี่ยหวังเอาไว้ในตั้งแต่อดีตที่ไหนมาเออใครหวังแล้วมันยังทำสำเร็จไม่ได้อาก็มาต่อชาตินี้กันไป อ่าในฐานะที่พระก็มีพุทธคำสอนก็มีพุทธเจ้าก็มีศาสนาก็ยังอยู่เต็มเปี่ยมเลย ไม่ต้องไปคิดอะไรมันมาก ความชิงชังความอยากมั่งอยากมีให้ซากให้ ให้เรามาหาคำว่าบุญกุศลก่อน ถ้ามันมีบุญกุศลแล้วอะไรมันก็มีหมดนั่นแหละอ่ามันก็มีหมดทั้งนั้นแหละ อย่าไปเอาเยี่ยงอย่างของคำว่าเออ เกณฑ์ทหารมาห้าแสนคน เอาช้างมาประมาณร้อยตัว เอางัวบรรทุกทรัพย์ไอ้เขาเรียกว่าโภชนะข้าวปลาอาหารอาวุธมาอีกสี่ห้าร้อยตัว ข้ามป่าข้ามเขาขึ้นมาโอ้ยลำบากอืม มาผ่านยุงลายมาผ่านดงงูจงอาง มือเอาเขาเรียกว่าพอแต่ค่ำตรงไหนก็นอนตรงนั้นอ่ะมือกายหน้าผากว่าเออ เรากลับจะถึงเส้นชัยแล้วก็จะถึงเส้นชัยแล้ว ส่วนไอ้พลทหารมันก็จับกลุ่มคุยกันว่าเจ้าเมืองของกูนี่มันบ้าหรือเปล่าวะเนี่ยวะเออ อยู่เมืองดีๆไม่ชอบอยากมานอนตากฝนตากฟ้าให้ทากมันกัดยุงลายมันกินโอ้ กูก็งงกูก็งงเต็มทีแล้วแหละว่าฉะนั้นความคิดของพลทหารกับความคิดของเจ้าเมืองมันคนละอย่างกันนะ อ่ามันคนละอย่างกันนะมันไปคนละอย่างกันเลยนะเออ ฉะนั้นถึงบอกเอาไว้ว่ากายของเรานี้นะยังไงมันก็แก่ยังไงมันก็ตายแต่ถ้าเราใช้กายนี้เนี่ยไปในทางที่ชอบไปในทางที่อันควรเนี่ย มันก็จะได้ผลตอบรับมาทางที่ดี แต่ถ้าเราใช้กายอันนี้เนี่ยไปในทางที่ไม่ถูกในทางที่ไม่ควรนะชิบหายเลยนะเท่านี้เนี่ยกลับไปบ้านนะกลับไปบ้านปั๊บเมียนี้หายอีกเออ เมียนี้หายขึ้นมาอีก อ่ากูอุตส่าห์ไปเผยแพร่กูอุตส่าห์ไปขยายอาณาจักรและจะเอาเพชรนิลจินดาของเมืองนั่นเมืองนี้มาให้มึงอ่ะ เพียงแต่แค่ว่ากูหน้าไม่อาบแค่นั้นเองแค่ แค่ศัตรูตีกูเนี่ยตีกูหัวแตกตาก็เบี้ยวแขนก็หักแค่นั้นเองมึงกลับรับไม่ได้ไปหาผัวใหม่ขึ้นมาเลย มันมีอยู่หลายคนนะมันมีอยู่หลายเมืองนะเออที่มีปมด้อยปมด้อยเพราะว่าสังขารมันมันไม่มีความสมบูรณ์ มันเป็นเขาเรียกว่า เขาเรียกว่าอยากได้ของคนอื่นจนเกิดจนเป็นเหตุทำให้ไม่ระวังไอ้คนข้างหลังอ่าไม่ระวังไอ้คนข้างหลัง ฉะนั้นถึงบอกเอาไว้ว่าความล่มสลาย ของเมืองใหญ่ๆที่กล่าวมาแล้วนี้เนี่ยมีผลมาสามอย่างก็คือหนึ่ง มีผลมาสามอย่างก็คือหนึ่งทำลาย ในสิ่งที่ฟ้าประทานให้กับชาวโลกไอ้นี่คือข้อที่หนึ่งแหละข้อที่สองตัดรอนให้สัตว์โลกนั้นเนี่ยไม่สามารถก้าวเข้าไปสู่การพัฒนาตัวเนี่ยตามหลักธรรมคำสอนขององค์สัมมาสัมพุทธเจ้าในพระไตรปิฎกข้อที่สาม กำจัดรอยยิ้มเนี่ยที่สัตว์โลกนี้เนี่ยเขาหาได้ยากเนี่ยให้มันสูญสิ้นลงไปเนี่ย โดยไม่แคร์สายตาไปเลยนะกูเกลียดมึง กูเกลียดที่มึงยิ้มกับพระพุทธพุทธรูปในโบสถ์นะกูเกลียดมึงนะเนี่ยอ่ะ กูเกลียดมึงไงกูเกลียดที่มึงปลดทองคาคอเนี่ยเอาไปให้พระพุทธรูปเนี่ยกูเกลียดมึงนะ การกระทำสิ่งเหล่านี้เนี่ยการจงใจสาปแช่งและการตัดรอนสิ่งเหล่านี้คือความหายนะ ไม่มีพระอรหันต์องค์ใดไม่มีเทวดาคนใด และก็ไม่มี ไอ้เขาเรียกว่า ไม่มีฤาษีตนใดที่จะห่อเหินเดินอากาศเนี่ยเอาศีลสมาธิปัญญาของตนเองมารองรับได้ดอกนะเพราะว่ากรรมมันหนักเกินไปอุปมาให้ฟัง ก่อนที่ว่าเราจะไปฟังเรื่องราวของวรมันแห่งการล่มสลายเนี่ยเราก็มาฟังเรื่องของกรุงศรีอยุธยาก่อนเพราะว่ามันอยู่ใกล้ตัว และมันยังมีตำนานตำยังมีตำนานยังมีเรื่องราวเนี่ยเออพอที่เราจะจับใจความได้ก็เลยมาเล่าให้ฟัง พอเป็นสังเขปเอาไว้ก่อนก่อนที่ว่าเราจะไปฟังเรื่องราวของคำว่าการล่มสลายของวรมันว่ามันล่มกันแบบไหนเอาจึงขออนุโมทนาสาธุเอาไว้แต่เพียงแค่เท่านี้ก่อน